ติดตามนะครับคลิปของอาจารย์แล้วก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณครูหน่อยนะลูกนะ เพราะอย่างน้อยก็จะได้สร้างกำลังใจให้กับคุณครูนะครับ
มาเรียนกันต่อหน้าที่ 20 นะครับ วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้า 20 เองนะครับนะก็มาเรียนกันเลยนะครับ นั่นก็คือคำสั่งก็บอกว่าให้ listen นะครับ ให้ฟัง point ให้ชี้นะครับ and และ repeat ให้อ่านตามนะครับ หรือให้ทบทวนนะครับ จงฟังจงชี้และก็ให้อ่านตามนะครับนะ โดยเป็นการสอนเรื่องอะไรครับลูกๆ สอนเรื่องเดือนทั้ง 12 เดือนนะครับ ลองมาฟังสำเนียงภาษาอังกฤษนะครับ ว่าเดือนทั้ง 12 เดือนนั้นเขาออกเสียงอย่างไรนะครับ
Students' Book, Unit 2, Lesson 1. Exercise 3. Listen, point and repeat.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
โอเคนะครับผมนะคลิปเสียงจบไปแล้วนะครับ นั่นก็คืออ่านว่า January นะครับ January แปลว่าเดือนมกราคม February นะครับ February แปลว่าเดือนกุมภาพันธ์ March นะ March แปลว่าเดือนมีนาคม April นะครับ April แปลว่าเดือนเมษายน May นะครับ แปลว่าเดือนพฤษภาคม June นะครับ แปลว่าเดือนมิถุนายน July นะครับ แปลว่าเดือนกรกฎาคม August นะครับ August แปลว่าเดือนสิงหาคม September September แปลว่าเดือนกันยายน October แปลว่าเดือนตุลาคม November แปลว่าเดือนพฤศจิกายน และก็ December December แปลว่าเดือนธันวาคมนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ลูกๆก็อาจจะเคยท่องมาบ้างแล้วนะครับนะเรียนป.3 นี่ ต่อไปนะครับ ask จงถามนะครับนะ ask แปลว่าถาม แปลว่าขอร้องนะครับ แปลว่าบอก and และนะครับ answer ให้ตอบ ดังนั้นเมื่อคู่กับคำว่าตอบก็คือใช้คำว่าถามจะถูกต้องที่สุดนะครับ ให้ถามแล้วก็ให้ตอบ with กับ your ของคุณ friends เพื่อนเพื่อนนะครับ เติม s ให้ถามแล้วก็ตอบกับเพื่อนๆ ก็คือจับคู่กับเพื่อนๆนะครับ โดยนำเอาคำเหล่านี้มาถาม ก็คือคำว่า cold ซึ่งแปลว่าหนาวคำว่า warm นะครับ ซึ่งแปลว่าอบอุ่นคำว่า cool นะครับ แปลว่าเย็น ดังนั้นคำว่าเย็นกับหนาวนี่ต่างกันอย่างไรครับนักเรียน ก็คือหนาวนี่จะเย็นกว่า เย็นกว่า cool นะครับ เอาเป็นว่าอย่างนั้นน่าจะเข้าใจนะครับนะ คือ cool นี่หนาวเหมือนกันแต่หนาวธรรมดา แต่ถ้า cold หนาวมาก เอาเป็นว่า cool ให้แปลว่าเย็นนะครับ cold ให้แปลว่าหนาว hot นะครับ แปลว่าร้อน ดังนั้นคนนี้พูดขึ้นมาว่า what's the weather like today นะครับ แปลทีละตัวนะครับ แปลทีละตัว the weather แปลว่าสภาพอากาศนะครับ like นะครับ แปลว่าคล้าย แปลว่าเหมือนลูกตั้งใจฟังให้ดีนะ like แปลว่าคล้าย แปลว่าเหมือน what แปลว่าอะไร today แปลว่าวันนี้ is ไม่ต้องแปล นี่ตรงนี้ย่อมาจาก is นะครับ นะ เดี๋ยวคุณครูเอาเครื่องหมายสีแดงออกนะครับ เดี๋ยวนักเรียนมองไม่เห็น นะตรงนี้ย่อมาจาก is ทำไม is ไม่ต้องแปลครับ นะ เพราะว่า like ตัวนี้นะครับ like ตัวนี้ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์และคำกริยา แต่ในประโยคนี้นะครับทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ like คำคุณศัพท์นะครับนะใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นและ verb to be ไม่ต้องแปล แล้ว like นะครับทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์เมื่อไหร่ ให้แปลว่าคล้ายหรือแปลว่าเหมือน แต่ถ้าทำหน้าที่เป็นคำกริยาเมื่อไหร่ให้แปลว่าชอบนะครับคุณครูเขียนเพิ่มเติมให้ตรงนี้นะครับ like like นะครับ ถ้า วงเล็บนะครับ เป็นคำ adjective เขียนเต็มๆไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าเป็นคำ adjective นะครับนะ ให้แปลว่าคล้ายหรือแปลว่าเหมือนนะครับ แต่ถ้า like นะครับ ทำหน้าที่เป็นคำ verb นะครับนะเป็นคำกริยานะครับ คุณครูเขียนภาษาอังกฤษนะ verb นะครับ ให้แปลว่าชอบนะครับ นะ L ตัวเล็กนะครับนะ ไม่จำเป็นต้องเขียนตัวใหญ่ แล้วก็มีกฎไวยากรณ์อยู่ว่านะครับนะ ถ้าเกิดเป็นคำคุณศัพท์เมื่อไหร่ให้ใช้คู่กับ verb to be นะครับนักเรียน เป็นคำคุณศัพท์หรือคำ adjective เมื่อไหร่อ่ะคุณครูเขียนเพิ่มเติมให้อีกดีกว่า ให้ใช้คู่กับ verb to be นะขยายความไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ให้ คุณครูจะสอนหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับ ให้ใช้คู่กับ verb to be นะครับ เท่านั้นอ่ะใส่เท่านั้นก็ไปเลยนะครับนะใช้คู่กับ verb อื่นไม่ได้นะครับนะ ถ้าแปลว่าคล้ายหรือแปลว่าเหมือนหรือทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แต่ถ้าทำหน้าที่เป็นคำกริยานะครับ แปลว่าชอบให้ใช้คู่กับ verb to do เท่านั้นนะครับนะ นะครับ ทีนี้หลักการใช้ใช้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็สอนในหน้าต่อๆไปนะครับนะ เอาเป็นว่าคุณครูพูดสดๆให้ฟังดีไหมครับ ถ้าใช้กับ verb to do นะครับ นั่นก็คือเช่นถามว่า do you like a dog นะครับ คุณชอบสุนัขใช่หรือไม่ เห็นไหมครับ do you like a dog คุณชอบสุนัขใช่หรือไม่ ก็จะใช้คู่กับคำว่า do และก็ like ก็จะแปลว่าชอบนะครับ นะครับ นั่นแหละคือตัวอย่างของคำว่านะครับคำว่า like นะครับ เป็นคำกริยาและใช้คู่กับ verb to do นะครับ เหมือนประโยคที่คุณครูพูดสดๆขึ้นมาเมื่อกี้ว่า do you like a dog นะครับ ใช้คู่กับ verb to do เห็นไหมครับ ให้แปลว่าชอบ แต่ถ้าพูดขึ้นมาว่า what's the weather like today ให้แปลว่าคล้ายหรือแปลว่าเหมือน แต่บังเอิญเมื่อแปลว่าคล้ายหรือเหมือน เราก็ไม่ได้แปลว่าสภาพอากาศนั้นคล้ายอะไรนะครับนะ มันฟังยากอีกสภาพอากาศคล้ายอะไร ให้แปลสมัยว่าวันนี้นะครับ today แปลว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นเช่นไรนะครับ ถึงจะได้เข้าใจ ตรงนี้มันซับซ้อนนิดหนึ่งนะ อย่าไปแปลตรงๆว่าสภาพอากาศคล้ายอะไร สภาพอากาศเหมือนอะไร มันฟังยากอีกภาษาไทย ให้แปลว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นเช่นไร คนตอบเขาก็เลยตอบว่า it's cold นะครับ วันนี้สภาพอากาศหนาวนั่นเอง ถ้า it's warm นะครับ วันนี้อากาศอบอุ่น it's cool นะครับ วันนี้อากาศหนาว อากาศเย็น it's hot วันนี้อากาศร้อนแค่นั้นเองครับ โอเคนะครับ ลูกต้องจำตรงนี้นะครับนะ What's the weather like today แปลว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จำหลักไวยากรณ์ที่คุณครูเสริมให้ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ ตามอักษรวิ่งนะครับนะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ ที่แปลไปแล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้า 20 เท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็ขอจบการไลฟ์สดการบันทึกคลิปการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.